อย่างที่ทุกคนรู้เลยนะครับว่าในอัปเดตนี้ปืนเนี่ยถูกปรับมาใหม่ทุกกระบอกเลยนะครับบอกได้เลยว่าน่าเล่นมากๆเลยนะฮะหลังจากที่ผ่านๆมานะครับปืนเนี่ยไม่ค่อยจะน่าเล่นเท่าไหร่นะครับแต่พอมาอัปเดตนี่คือเหมือนมันถูกเชิดชูขึ้นมานะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็เลยจะมาสุ่มวงล้อปืนนะครับที่ถูกปรับมาใหม่ไปล่าเจ้าทะเลนะฮะถ้าเป็นไปได้นะครับผมก็อยากได้ปืนกระบอกนี้ไปล่ามากเลยนะครับเนี่ยกระบอกเนี่ยดูดิแค่ควงปืนก็เท่ละ นี่เป็นไงโอ้โหอย่างเท่ ประมาณนี้ต้องควงด้วยนะครับเดี๋ยวไม่เท่ส่วน skill นะครับจะเป็นประมาณนี้เลย ยิงประตูออกไปแล้วก็ skill นี้ครับกดค้างได้ ยิงแบบรัวๆนะครับซึ่งปืนในเกมนี้นะครับจะมีทั้งหมด14กระบอกนะแต่มีกระบอกหนึ่งนะครับที่ผมเนี่ยยังไม่มีนั่นก็คือปืน Gatling นะครับเนื่องจากว่าผมเนี่ยยังไม่ได้ craft มานั่นเองนะฮะก็เลยจะมีเท่าที่เห็นนะครับผมสำหรับปืนนะโอเคมาดูกันนะฮะว่าในคลิปนี้ผมจะได้ปืนอะไรกันบ้างนะครับใครที่พร้อมแล้วนะครับฝากกดไลค์ผมด้วยสักคนละทีนะครับคลิปนี้ขอ500ไลค์เหมือนเดิมเลยเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูกันเลยครับผมร้าน Bubble Shop รับกด game pass ที่ถูกกว่าเติมเองมีไก่ตัน map ต่างๆเช่น Blox Fruits มีบริการรับฟาร์มและอื่นๆอีกมากมายปลอดภัยแน่นอนหากใครสนใจลิงก์ใต้คลิปเลยครับมาครับผมอันดับแรกนะครับเราก็ต้องมาสุ่มปืนก่อนนะครับผมกะว่าจะล่า1กระบอกต่อ3ตัวนะครับสำหรับเจ้าทะเลโอเคเริ่มเลยครับกระบอกแรกจะได้อะไร หมุนไปปิดเสียงได้ปะเนี่ยผมเกลียดเสียงในการสุ่มมาก เฮ้ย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  ธนูพิษนั่นเองนะครับสำหรับกระบอกแรกเรียกว่ากระบอกได้ปะวะธนูมันเรียกเป็นคันนะครับหน้าตามันจะเป็นประมาณนี้ถูกปรับมาใหม่ค่อนข้างที่จะเท่เลยนะครับจะมีหัวงูด้วยมันคือหัวงูจริงป่าวะไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือหัวอะไรนะครับเรียกว่าหัวงูแล้วกันนะฮะทั้งหมด3หัว นี่เวลายิงนะครับ โอ้โหอย่างเท่อะ damage ก็ค่อนข้างที่จะแรงเลยนะฮะตอนนี้ผมอัพเป็นในเรื่องของสายปืนนะครับเนื่องจากว่าถ้าไม่อัพก็กระจอกนะครับผม skill แรกจะเป็นอย่างนี้ ยิงไปเลย นี่ skill ที่2นะครับ แบบนี้ครับ โอ้โหอย่างเท่ไปเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูกันนะครับว่าจะล่าเจ้าทะเลไหวหรือเปล่าเดี๋ยวไปหาเจ้าทะเลแป๊บหนึ่งจุดในการหาเจ้าทะเลนะครับก็จะเป็นหน้าเกาะเหมือนเดิมเลยนะครับเนื่องจากว่าจุดอื่นเนี่ยหาไม่ค่อยจะเจอเลยนะจริงๆอ่ะผมอยากไปหาที่โลก3นะครับแต่เสียดายตรงที่โลก3เนี่ยเจ้าทะเลมันไม่ drop แบบของโหดๆนะฮะโลก2มันจะ drop Fist of Darkness ด้วยนะครับก็เผื่อเราจะได้ตีหนวดดำนะฮะแล้วก็เลยกลับมาล่าที่โลก2นั่นเองผมอาจจะให้คนอื่นเข้ามาช่วยหาด้วยนะครับเนื่องจากว่าถ้าหาคนเดียวเนี่ยมันอาจจะใช้เวลานานเกินไปนะครับเพราะว่า1กระบอกเนี่ยเราต้องล่าทั้งหมด3ตัวเลยไปครับผมเราไปเจอกันตัวแรกเลย โอเคครับผมตัวแรกเกิดแล้วนะครับเกิดตรงนู้นเลยอ่ะโคตรไกลเลย ยิงเข้าไปเลยอุ้ยโดนอยู่อุ้ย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 ใจเย็นครับ ไหนขอยิงหน่อยดิจะยิงโดนเปล่าวะ ขอให้ยิงโดนนะ เฮ้ยจมน้ำเหมือนยิงไม่เข้าเลยนะครับ โอเคธนูยิงไม่เข้านะครับ ใช้ได้แค่ skill น่าจะไหวอยู่แหละแล้วตั้ง3ตัว โอเค ตัวแรกก็ลำบากนะ ยิงไปก่อนโอ้แล้วธนูมันยิงไม่เข้าอ่ะโคตรแย่เลยเว้ย ผมนึกว่ามันจะยิงเข้านะครับมันเกิด2ตัวโอเคครับผมว่าต้องใช้หมัดช่วย แป๊บนึงนะ โอเค ต้องใช้หมัดช่วยนะครับไม่งั้นไม่ทัน ชิบหายละแล้วมันเกิดพร้อมกัน เสียดายที่ยิงไม่เข้านะครับมันยิงไม่โดนนะ นึกว่าจะยิงโดนซะละอุตส่าห์มาด้วยความมั่นใจ อ่ะ ผมขอใช้ของอย่างอื่นช่วยแล้วกันนะครับเนื่องจากมันไม่สามารถ M1 ใส่เจ้าทะเลได้นะครับก็เลยต้องใช้ของอย่างอื่นช่วย โอเคใกล้ละ อีกทีเดียว มา ตัวแรกนะครับผ่านไปละ ตัวที่สอง ยิง ยิง ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ผมพยายามจะใช้ปืนให้มากที่สุดนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น อีกทีเดียวครับยิงเข้าไป ได้ไหม โอ้โหไม่ได้ด้วยโอ้ย200ครับ200โอเค ผ่านไป2ตัวแล้วนะครับ ไม่ drop อะไรเลยโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยไปเจอกันตัวที่3เลยนะครับแต่น่าเสียดายจริงนะที่เราเนี่ยไม่สามารถกด M1 ได้ดีดได้แต่ไม่เข้าเจ้าทะเลนะครับเสียดายจริงโอเคครับเมื่อกี้น้องผมได้มาเป็นในเรื่องของ Fist of Darkness นะครับเดี๋ยวเราไปตีหนวดดำดีกว่าย้อมใจนะฮะ <laughs> ตีหนวดดำตัวแรกเฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ดีด ดีด <laughs> โคตรรันทดเลยชีวิต เรียบร้อยนี่ Dark Fragment มานะครับโอเคตัวที่3เกิดเลยครับผมเจ้าทะเล ตัวสุดท้ายผมจะได้เปลี่ยนของแล้วยิง โดนไหมอ้าวโดนอยู่เฮ้ยเฮ้ย กินปากไม่ใช่เรื่องตลก ตายเหอะ ตายไหมเรียบร้อยครับผมตัวที่3ไปครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปสุ่มปืนใหม่นะครับมาดูกันนะครับว่ารอบนี้ผมจะได้ปืนอะไรนะฮะถ้าเกิดว่าได้ปืนซ้ำต้องสุ่มใหม่นะครับมากดสุ่มเลยครับผม รอบที่2ขอปืนดีๆนะเว้ยไม่ก็ปืน Portal อ่ะผมว่าชิบหายละเอ้ย ของกากมากอันนี้นี่ฮะปืนอันนี้นะครับผม กว่าจะยิงได้ต้องรีลูกนานด้วยไม่รู้ว่าตีเจ้าเข้าหรือเปล่านะครับแต่ดูทรงน่าจะตีไม่เข้า skill จะเป็นแบบนี้ นี่แบบนี้เลย ผมว่าน่าจะพอได้อยู่แหละไปเดี๋ยวไปเจอกันนะครับเจ้าทะเลตัวต่อไปเลยเกิดแล้วครับผมสำหรับตัวแรกนะฮะมาตัวแรกของปืนกระบอกนี้นะครับหวังว่ามันจะยิงได้นะเดี๋ยวลองแป๊บ เอา มุดน้ำหนีลองยิงดิ โอ้โหยิงไม่ได้เหมือนเดิมเลยครับชิบหายละ โอเคแชร์นี้ยิงไปก่อน damage ก็พอได้อยู่มั้งไม่ได้ละ damage 2,000 ผมว่าต้องใช้อย่างอื่นช่วย ลากหัวคมๆ ตูมเอาโดนอยู่ มุมมองอาจจะมองยากนิดนึงนะฮะยิงเลยนี่ไง โอ้โหทำไมไม่โดนวะ ระยะไกลเกินเหรอเล็งรอละ นี่ไง นี่ไงน่าจะใกล้ได้แล้วนะครับ ใกล้ยังวะ ยิง ตายเหอะเรียบร้อยเฮ้ยกว่าจะตายนะครับไปอีก2ตัว มาครับผมตัวที่2สลับปืน musket นะครับหวังว่าอันต่อไปจะเป็นปืนที่ดีกว่านี้นะครับแล้วก็ปืนที่ได้มาแล้วนะครับผมจะลบมันออกแล้วกันนะครับ เผื่อมาได้ซ้ำอะไรอย่างงี้นะแล้วก็เพิ่มโอกาสที่จะได้ปืนดีๆด้วยนะครับ โอเคตอนนี้ก็ยิงไว้ก่อนคุณภาพชีวิตระดับเลโก้ยิงไม่เข้า ใจเย็นครับพี่ ยิงเข้าไป โอเค ยิง แล้วก็ยิงอีก แค่เจ้าเลยตัวเดียวผมจัดการไปแบบผมใช้เวลาจัดการมันโคตรนานเลยอะแต่ละตัว ชึบ ชึบเปิดเลย มา ตอนนี้เหลือแค่3,000แล้วนะครับเรียบร้อยปะเนี่ยโอ้โหไม่เรียบร้อยด้วยเหลือ1,100 damage เบามากเลยครับปืนนี้เป็นปืนระดับสีฟ้านะฮะ ไม่แปลกใจ โอเค ไปเจอกันตัวสุดท้ายสำหรับปืนอันนี้นะครับมาครับตัวสุดท้ายของปืนนี้ยิงเลย นี่ไง นี่นะ เรียบร้อย เฮ้ย The Feet of Darkness โอ้ถือว่าโชคดีครับรอบนี้ไปแล้วเนี่ยเปลี่ยนปืนนะครับแล้วก็ไปตีหนวดดำแล้วกันนะครับมาสุ่มเลยขอของดีๆนะเว้ยอ้าวได้ปืนพิษมารอบนี้เอ้ยแต่ไม่ไปอีกนิดนึงวะผมอยากได้ปืนอันเนี้ย โอ้โหไม่เป็นไรครับได้ปืนพิษก็ถือว่าโอเคอยู่หวังว่ามันจะตีเจ้าทะเลเข้าแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปตีหนวดดำนะครับผมมาครับพร้อมละเริ่มเลยตัวที่2ถ้าน้องผมได้จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับเนื่องจากว่าเขายังไม่มีนะ <laughs> ปักกล้วย อุ้ย damage แรงโอ้โหรู้สึกมีหวังขึ้นมาเยอะโอเคไปรีบจัดการเลย โอ้ยไม่รู้ว่าน้องผมได้หรือเปล่านะครับพระคมแต่ดูทรงน่าจะไม่ได้นะฮะโอเคไปเดี๋ยวเราเนี่ยไปเจอกันนะครับผมสำหรับตัวแรกของปืนนี้ตัวแรกเกิดแล้วครับผมไปลุยกันต่อ ยิงดูดิติดหรือเปล่าพิษเนี่ยไม่น่าจะติดนะฮะดูทรงละ ปืนทุกกระบอกน่าจะไม่สามารถทำ damage กับเจ้าทะเลได้นะครับถ้าเกิดว่า M1 นะโอ้โหน่าเสียดายมากเลยไม่เป็นไรครับ damage ของปืนนี่แรง อุ้ยแต่ว่าใช้ได้ฮะ วันนี้อาจจะไม่ได้ครบทุกกระบอกนะครับเนื่องจากว่าถ้าครบแล้วก็นานแน่นอน ชาร์จรอละ อัดเข้าไป เป่าเลยเป่าเลยมาดิมาดิมาดิ อุ้ยเกือบเปิดล่าง ว่าจะต้องเปลี่ยนดาบนะครับเอาแบบแรงๆเลยดีกว่าแป๊บนึงหาก่อนเอาอะไรดีวะเฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว <laughs> อันนี้แหละ ต้องใช้อย่างอื่นช่วยนะครับต้องใช้จริงๆไม่ใช้ไม่ได้ ยิงเข้าไปเรียบร้อยไปเจอกันตัวที่2ครับเกิดแล้วครับผมตัวที่2มาลุยกันต่อ โอเคครับตอนนี้เหลือ 4,000 แล้วนะครับ น่าจะได้แล้วเนี่ยเรียบร้อยตัวที่2ถือว่าจัดการได้อย่างง่ายดายนะครับไปเจอกันตัวสุดท้ายของปืนนี้ เกิดแล้วเกิดแล้วตัวที่3ของปืนพิษ โยนลงไปเลย เรียบร้อยครับผมตัวสุดท้ายของปืนพิษนะครับไปเดี๋ยวเราเนี่ยไปสุ่มกันต่อเลยนะครับผมสำหรับปืนที่4นะฮะผมจะสัก5กระบอกแล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ขอของดีๆแล้วกันนะฮะสุ่มเลยครับผม ไม่เอา slingshot นะ โอ้โห ได้ slingshot จริงๆด้วยนะครับแต่ว่าเป็นเวอร์ชันอัปเกรดเอาเป็นว่า slingshot กับ slingshot เวอร์ชันอัปเกรดเนี่ยมันคืออันเดียวกันเลยแล้วกันนะครับเนื่องจากผมไม่อยากใช้มัน2อันไงมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละเนื่องผมจะมันออกไปนะครับ slingshot ธรรมดาเป็นอย่างนี้นะครับของอัปเกรดจะเป็นอย่างนี้เห็นปะหน้าตาเหมือนกันเลย skill ก็คล้ายๆกันนะครับไม่ต่างกันมากเพราะงั้นผมจะเอาแค่อันเดียวแล้วกันประมาณนี้เลย โอ้ damage ก็น่าจะอุบาทน่าดูนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปเจอกันเลยสำหรับเจ้าทะเลตัวต่อไปครับตัวแรกมานะครับ หนังสติ๊กของผมได้เวลาออกโรงนี่ถ้าเกิดว่าดีดเข้านะผมบอกเลยว่า damage น่าจะแรงนะฮะโอ้ดู damage ดิ800โยนใส่โดน 2,000 ผมอาจจะต้องให้คนช่วยนะครับเนื่องจากว่า damage มันน้อยเกินนะฮะเดี๋ยวมันจะช้าเกินนะ ยิงไป ยิง เอาไม่โดนด้วยดูดิโอ้โหผมยิงมอนไม่เข้าเว้ย โอเคครับเรียบร้อยครับตัวแรกไปครับเจอตัวที่2ตัวที่2เกิดนะครับผมเกิดด้วยความรวดเร็วเลยรอบนี้ ถือว่าดีนะฮะผมจะหลุดพ้นจากไอ้หนังสติ๊กนี้สักที ยิงไป ทำไม skill X มันถึงไม่ค่อยโดนเลยวะผมไม่เข้าใจนะครับพยายามแบบยิงหลายรอบแล้วแต่ว่านานๆทีจะโดนนะ โอเคเรียบร้อยครับไปเจอกันตัวสุดท้ายของปืนนี้เลยไม่ใช่ปืนด้วยซ้ำแม่งหนังสติ๊กในที่สุด ตัวสุดท้ายครับของหนังสติ๊ก ยิงเลยเอ้าระเบิดไปไหนวะเนี่ย น้ำหมึก แล้วก็ระเบิด เฮ้ยได้อยู่ต้องยิงสูงๆไว้นะครับ แปะไป มา ยิงสูงๆเฮ้ยได้อยู่ครับ <laughs> ใกล้ละ 3,000 น้ำหมึกยิงไปเลยอ๋อไม่โดนโอ้โห เรียบร้อยครับเอ้า ได้ Fist of Darkness อีกอันนึง ไปเราเนี่ยสุ่มปืนก่อนนะครับแล้วก็ไปตีหนวดดำอีกตัวหนึ่งนะโอเคเข้ามาขอปืนดีๆนะฮะรอบนี้สุ่มไปเลย เฮ้ยมันจะออกปืน โอเคครับเป็นปืนที่เราต้องการด้วยนะฮะผมเรียกว่าปืน portal แล้วกันนะครับเนื่องจากว่ามันเปิดประตูเหมือนกับผลมิตินั่นเองนะครับผมโอเครอบนี้ครับเป็นปืนอันนี้หวังว่ามันจะดีแล้วกันโคตรเท่อะปืนนี้เวลายิงก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับนี่ยิงได้3รอบ แล้วก็จะรีลูกนั่นเองต้องควงด้วยนะไม่งั้นไม่เท่แต่ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปตีหนวดดำก่อนดีกว่านะได้มาลืมตีเสกเลยฮะ ลอง skill ครับ เฮ้ยถือว่าใช้ได้อันนี้ยิงรัวๆนะครับผม ชึบ ชึบ โอเค เรียบร้อยครับผม ไปเดี๋ยวเราเนี่ยไปเจอกันตอนเจ้าทะเลเกิดเลยนะครับมาครับได้เวลาตัวแรกของปืนนี้ปืนที่ภาคภูมิใจขอยิงด้วยความมั่นใจหน่อยดิ โอเค <laughs> เหมือนกับทุกปืนเลยนะครับสุดท้ายมันจะเท่แค่ไหนมันก็ยังเป็นปืนเหมือนกันนะครับผมไม่สามารถ M1 ใส่เจ้าได้น่าเสียดายมากเฮ้ย ทำไมยิงไม่เข้าวะ อ๋อยังเข้าอยู่ครับตกใจหมดโอ้โหนึกว่ายิงไม่เข้าอาจจะไม่เข้าจริงๆก็ได้นะ skill Z อะ ปืนอย่างเท่ยิงไม่เข้านี่จบเลย ชิวได้อยู่ครับโอ้โหตกใจหมดเลยเฮ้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 ย ยิงเลยทำไมรู้สึกรอบนี้เจ้าทะเลมันดูเก่งๆวะ ลูดขึ้นไปไอ้ยิงไม่โดนอ่ะทำไมวะลูด ตายเอ้า ได้ Fist of Darkness อีกแล้วมาเดี๋ยวพี่พาไป มาครับผมอีกตัวหนึ่ง ได้ของแถมมาเยอะครับคลิปนี้ได้มา4ตัวละ เรียบร้อยมั้งเนี่ย โอเคป่ะไปต่อกันตัวที่2มาถึงตัวที่2แล้วครับเกิดไวทันใจดีนะเหมือนรู้ว่าผมขี้เกียจเลยอะยิงไปเลยทำไมยิงไม่โดนวะ ลูดไปก่อน ต้องยิงจากมุมสูงเหรอแม่ง เรื่องมากเนาะ เป็นแค่งูแท้ๆเรื่องมาก ยิงเลยเรียบร้อย ไปครับไปเจอกันตัวสุดท้ายฮะตัวสุดท้ายมาแล้วครับเกิดไวมาก รู้ใจเนี่ยเรา โอเครีบเลยครับ ยิงไปเลยอย่างเงี้ยได้อยู่น่าจะใกล้ตายแล้วนะ อีก 16,000 โอเค skill ผมรีพอดี ชึบ โดน เรียบร้อยครับผมโอเคครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็น่าจะมีประมาณนี้นะฮะสำหรับการตีเจ้าทะเลด้วยปืนที่โดนปรับใหม่นะครับเป็นยังไงบ้างฮะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยสักคนละทีแล้วกันนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม